สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ปิดอาการป่วยมานาน 5 ปี ภรรยาลูกสาวอ๊อด คีรีบูนเผยสาเหตุปิดอาการป่วยเป็นความลับมา 5 ปี พร้อมเล่านาทีเพ้อก่อนเสียชีวิต นับได้ว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงไทย เมื่อต้องสูญเสียบุคคลคุณภาพอย่างอ๊อด คีรีบูนหรือรณชัยถมยาปริวัตินักร้องดังในตำนานแห่งยุค 80 ในวัย 57 ปี ด้วยอาการป่วยโรคมะเร็ง เมื่อเวลา 22:15 น.ของวันที่ 16 ตุลาคม 64 ท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวและแฟนคลับที่จากไปแบบกระทันหัน ต่อมาทางด้านชมพูฟรุตตี้ได้ออกมาโพสต์ข้อความอาลัยอ๊อด คีรีบูนผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวเอาไว้ว่าอำลาอาลัยเพื่อนรักอ๊อด คีรีบูนร่วมกันส่งกำลังใจให้เอกน้องเอิร์กและครอบครัวถมยาปริวัติครับ โดยพิธีบำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรมศพอ๊อด คีรีบูนถูกจัดขึ้นณศาลา 2 วัดเขมาภิรตาราม อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี โดยกำหนดการสวดอภิธรรมมีตั้งแต่วันที่ 17-23 ตุลาคม จากนั้นจะประกอบพิธีบรรจุศพ ล่าสุดทางด้านเอก ปภัสรา ภรรยาอ๊อด คีรีบูนและน้องเอิร์กลูกสาวอ๊อด คีรีบูนออกมาเปิดใจถึงการจากไปแบบกระทันหันของเสาหลักในครอบครัวครั้งนี้ว่าพี่อ๊อดป่วยมา 5 ปีแล้ว เริ่มเป็นตั้งแต่ปี 2559 แต่ยังคงทำงานใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปแข็งแรง ด้วยตัวโรคมันเริ่มมาจากมะเร็งปอด จนเมื่อปลายปีที่แล้วลามมาที่สมอง ผ่าสมองไป2 ครั้ง อาการเพิ่งมาเริ่มทรุดปีนี้ช่วงเดือนเมษายน เนื่องจากโรคกลับมาลุกลาม แต่เริ่มทรุดลงมากๆเลยก็คือเดือนมิถุนายน พี่อ๊อดเข้าๆออกๆโรงพยาบาลตลอด เข้า 10 วันออก 20 วัน แล้วก็เข้าต่ออยู่แบบนี้ตั้งแต่เดือนมิถุนายน จนสุดท้ายเขาก็เสียชีวิต และก่อนที่พี่อ๊อดจะเสียชีวิตได้ประมาณ 3 วัน เขามีอาการสับสนทางสมอง อยู่ๆเขาก็ร้องเพลงเหมือนว่ากำลังเล่นคอนเสิร์ต แต่ก็จะไม่เป็นคำนะ เป็นภาษาที่เราฟังไม่ออก พร้อมกับโบกไม้โบกมือให้แฟนเพลงด้วย คิดว่ามันเป็นสิ่งที่เขารัก และยังอยู่ในใจเขาเสมอ สุดท้ายนี้ทางทีมข่าวไทยนิวส์ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวถมยาปริวัติในครั้งนี้อย่างสุดซึ้งด้วยนะคะ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปของกระแสข่าวดัง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ